สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการกินทั่วไทยไปกับคุณรตีค่ะ วันนี้คุณรตีพามาที่ Pattaya เหนือนะคะ เชื่อมมากับนาเกลือ วันนี้พามาทานอาหารเช้าค่ะ ที่ร้านโจ๊กคุณน้อยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง มีอาหารอะไรให้เราทานบ้างในตอนเช้านี้ ไปกันค่ะ ร้านโจ๊กคุณน้อยนะคะ มีเมนูหลายอย่าง มีเมนูขนมไทยด้วย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดี๋ยวดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง น้ำส้มคั้น อ๋อ อันนี้เป็นขนมไทยโบราณ อ๋อ มีขนมใส่ไส้ มีขนมใส่ไส้ด้วย อันนี้ขนมมันใช่ไหมคะ
อันนี้เผือกค่ะเผือกมันม่วงฟักทองข้าวต้มมัดนะคะไส้กล้วยกับถั่วดำ
อ๋อ อ๋อมีเผือก มี
อันนี้ขนมกล้วยค่ะ
หนูข้าวต้มมัด โอ้ใส่ถั่วด้วย อันนี้ขนมกล้วย
ค่ะและนี่ขนมเทียนไส้เค็มข้าวเหนียวดำจ้ะ
อ๋อ ขนมเทียนไส้เค็มข้าวเหนียวดำ ขนมใส่ไส้ อันนี้คือ
ยังไม่ได้แกะค่ะอันนี้แกะแล้ว
อ๋อเป็น เป็นอันเดียวกัน
จ้ะ
อ๋อ อันนี้คืออะไรคะ ห่อแบนๆเนี่ย
ขนมกล้วยค่ะ
ขนมกล้วยแบบนี้ใช่ไหมคะแบบที่อยู่ในกล่อง
ใช่ค่ะใช่ใช่
อันนี้ขนมกล้วยที่อยู่ในใบตอง แต่อันนี้คือแกะออกจากใบตองแล้วนะคะ
แกะแล้วพร้อมทาน
ข้าวต้มมัดเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมาชิมค่ะ
ขนมของที่นี่ทำส่งสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะคะ
อ๋อ เหรอคะ
รับรองอร่อย
อ๋อ คุณป้าบอกว่าขนมที่นี่ทำ ทำส่งสายการบินบางกอกแอร์เวย์ โอ้ดีจังเลยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องชิมแล้วค่ะ เนาะ นี่แพ็คขนมไทย ขนมไทยโบราณ เดี๋ยวต้องชิมแล้วค่ะ มาดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เป็นเครื่องดื่ม เครื่องดื่มเยอะเลยค่ะ หลากหลายเมนู นี่นะคะ โอ้ อันนี้ขายเกลี้ยงแล้ว หมูปิ้ง
ค่ะ
ขายเสร็จแล้วเนี่ย ขายดิบขายดีเลยเนี่ย
ค่ะ
หมูปิ้งข้าวเหนียวห้าบาทเอง ข้าวเหนียวห้าบาท หมูปิ้งสิบบาท
ค่ะอร่อยนะคะหมูปิ้งที่นี่อร่อยค่ะ
อร่อย อร่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่คุณป้ายืนยัน ว่าหมูปิ้งที่นี่อร่อย
ค่ะ
<laughs> นะคะ เนี่ยขายดิบขายดีเลยค่ะ
ค่ะ
ขายแต่เช้าใช่ไหมคะ
ค่ะตั้งแต่เริ่มย่างตั้งแต่ปิ้งแต่ตีห้าเลยค่ะ
โอ้ตีห้า
ค่ะ
โอ้ย เนี่ย
แต่ที่ร้านนี่เปิดตั้งแต่ตีสี่
เหรอคะ เหลือถุงเดียวถุงสุดท้าย
ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจองถุงนี้เลยนะคะ
ลองเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะรับรองรับรความอร่อยค่ะ
จ้ะ รับรองความอร่อย <laughs> เครื่องดื่มก็คงอร่อยเนาะ อร่อยทุกอย่างค่ะร้านนี้ ขับมาไกลค่ะ มาจากบางสะเรจะมาทานร้านนี้
บางเสร่
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวดูปลาท่องโก เนี่ย
ถุงนี้จองเลยนะคะ
จองเลยค่ะ เดี๋ยวดูปลาท่องโกนะคะ โอ้หลากหลาย นี่นะคะ เยอะเลย บรรยากาศภายในร้านค่ะ ตรงนี้เขาทอดปลาท่องโกทำปลาท่องโก ค่ะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้เขาขายอะไรกันบ้าง ฝั่งนี้ก็จะเป็นอาหารหลากหลายค่ะ เหมือนข้าวแกงอ่ะนะคะ ค่ะ มีเยอะ อาหารหลายอย่าง ค่ะกระจก อืม นี่ทอดปลาท่องโกทำปลาท่องโก มีอาหารหลายอย่าง เดี๋ยวดูนะคะว่าคุณรตีจะสั่งอาหารอะไรไปรับประทานบ้างวันนี้ไปกันค่ะ เดี๋ยวซื้อขนมค่ะ เอา เอาอันนี้รวมนะคะ
จ้ะ
หนึ่งกล่องแล้วก็ข้าวต้ม
ต้มมัดหนึ่งกล่องจ้ะ
หนึ่งกล่องค่ะ
จ้ะ
ขนมกล้วยแล้วก็ใส่
เอาแบบแกะทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะเอาอย่างนั้นละค่ะ อ๋อหรือเอาหรือเอาแบบไม่แกะ อ๋อไม่เอาแบบแกะเลยค่ะ
แกะเลยนะ
เนาะ จะได้กินสะดวก <laughs>
มีไม้จิ้มให้ด้วยค่ะ
ว่าไงนะคะคุณป้า
มีไม้จิ้มให้ด้วยค่ะ
อ๋อค่ะโอเค
จะได้ไม่ต้องเปื้อนมือ
ค่ะกล่องละเท่าไหร่คะ
อันนี้สามสิบบาทอันนี้สามสิบห้าค่ะ
โอเคค่ะ ซื้อละ
ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบบาท
เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะ
หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ เนี่ยขนมไทยเจ้านี้นะคะคุณป้าบอกว่า เอ่อทำส่งสายการบินบางกอกแอร์เวย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมโอเคค่ะเดี๋ยวเราชิมนะคะ จานแรกที่เราสั่งค่ะปลาท่องโกจานใหญ่ <laughs> ปลาท่องโกจานใหญ่ แต่ว่า อร่อยอ่ะ จานใหญ่ไม่รู้กี่บาทนะแต่ว่าเมื่อกี้เขาบอกจานเล็กสิบบาทใช่ไหม
ใหญ่สี่สิบบาท
อืม จานใหญ่สี่สิบบาท แต่อร่อยอ่ะ ทอดมาร้อนๆเลย ไม่เหนียวไม่นุ่มมันเหมือนกรอบกรอบนอกนุ่มในอ่ะเนาะ รสชาติ ใช่ไหม เคี่ยวว่าไหม อืม อร่อยอยู่ นี่ค่ะ เครื่องดื่มนะคะ เอ่อกาแฟโบราณเย็น เข้ากันเข้ากันกับปลาท่องโก เข้ากันเข้ากัน นี่ค่ะ นอกจากปลาท่องโกแล้วเราก็ยังมี อันนี้โจ๊ก นี่ อร่อยไหม อร่อย อันนี้ อะไรอ่ะ
เดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เส้นหมี่เหลือง ต้มยำ อ่ะ ชิม อร่อย อร่อย
โจ๊กเหมือนกันค่ะ
อันนี้ก็โจ๊กเหมือนกัน อุ้ย น่ารัก น่ารัก เอามานิดหน่อย <laughs> อ่ะ ชิม ชิม ชิม
ไม่ปรุง
ไม่ปรุงเหรอ เครื่องปรุงก็มี ปรุงแล้วแหละ เอารอไข่กระทะทีนี้ เมนูสุดท้ายที่สั่งนะคะ ที่เสิร์ฟมาแล้ว ตอนนี้คือไข่กระทะค่ะ อันนี้ไข่ค่อนข้างจะสุก อันนี้ไข่
เดี๋ยววันที่เราไปศาลเดี๋ยวพากลับไปกินอีก
ไข่ไม่สุกเท่าไหร่ นี่ค่ะ อาหารทั้งหมดที่เรากินวันนี้ โจ๊ก สองถ้วย
โจ๊กสองไข่กระทะสามก๋วยเตี๋ยวหนึ่ง
ไข่กระทะสาม แล้วก็บะหมี่หนึ่ง ปลาท่องโกหนึ่ง กาแฟโบราณเย็นสาม จ่ายไป สี่ร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ ได้ห่อปลาท่องโกกลับบ้านด้วย ฮ่าฮ่ากินไม่หมด อาหารเช้านี้ ที่ร้านโจ๊กคุณน้อยนาเกลือ Pattaya ค่ะ